มา ตำบักหุ่ง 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 ใส่ลงไป น้ำปลา บักนาว บักกอก บักกอก ที่นี่ใส่บักกอกด้วยนะครับ ตำบักหุ่งใส่บักกอก หน่อยเดียวพอ หน่อยเดียวพอ เค็ม ลดลงไปครับ ใส่ชูรสลงไป ใส่บักหุ่งลงไปพี่น้อง ครับ ใส่บักกอกนำแซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักกอก ซิมเบิ่งก่อน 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 เนาะ กุ้งเด้อ กุ้ง กุ้ง กุ้งสดๆ ตำบักหุ่งกุ้งสด นี่ เมี้ยนลงไป มับ โอ้ สีสันน่ากินส่ำใด ตำบักหุ่งกุ้งสดพี่น้อง เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง สีสัน ซิมมาก่อน ซิมมาก่อน โอเค เสิร์ฟแล้ว เมี้ยนเลย มับ นี่ครับ สีสันครับ น่ากินครับ มาครับพี่น้อง ตำบักหุ่งนำกัน แซ่บคือเก่าพี่น้อง